ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอ๊ะ เราเปลี่ยนบรรยากาศจาก map Pet Sim หรือว่า Toilet Tower Defense หน่อยละกัน มาตกปลาสักนิดนึงทุกคน แต่ว่าก็ยังเป็น อาร์ เอ็น จี เหมือนเดิม อืมอ่า นี่คือ map Go Fishing ทุกคน ส่วน map Fish ปกติพี่ขออนุญาตไม่เล่นแล้วกันนะ เพราะว่าพี่ตามไม่ทันเอาตรงๆเลย คือมันค่อนข้างที่จะไปไกลมากทุกคน อืมส่วน map นี้น่าจะเปิดได้ประมาณสัก เอ่อ สองสามที่ได้ละมั้ง แล้วก็เหมือนจะอัปเดตไปประมาณสักสองสามรอบทุกคน ขอเล่นแบบนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าสมมติพี่มีกระจิตกระใจในการเล่นแบบ Fish ปกติอยากจะไปลองเล่นแล้วกันนะฝั่งซ้ายแล้วมี bag อะลองเปิด bag ก่อน มีปลา มีเบ็ดตกปลา แล้วก็มีเออ นี่คืออะไรเหยื่อ อันนี้เป็น small gift ทุกคน พี่ได้มาจากเออกล่องอีเวนต์ตรงนี้ นี่เป็น skill อันนี้เป็น index อ่าฮะ เออมีกี่เกาะเอ่ย มีทั้งหมดกี่เกาะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าเกาะเลยเหรอ โอ้โห นี่เพิ่งอัปเดตจริงไหมเนี่ย มีทั้งหมดเก้าเกาะอ่าโอเค ลองตกดูก่อนดิ อ่ะ ตกมา ตกได้ไหม อืม อ๋อต้องยืดเดี๋ยวเหรอ มี lucky อ๋อโอเค อ่ะเอากดเป้ากดเป้า มันมีวิธีตกเร็วกว่านี้แม่ แบบว่าเราไม่ต้องกดเป้า เอ๊ะเออโอเค อืม ได้ small gift มาหนึ่ง gift ฮะไหนอ้าวเฮ้ย แล้วไหนปลา ปลาอยู่ไหนเปิด ได้แล้วปะหนึ่งในแปดเบ็ดเหยื่อเหรอ เหยื่ออะไรเอ่ย เพิ่มค่า strength คูณ หนึ่งจุดสอง แล้วก็เพิ่มความเร็วคือ หนึ่งจุดสอง แล้วก็เพิ่ม lucky อีกประมาณ หนึ่งจุดห้า ทุกคน อ่ะ ลองใช้ดู อืม มันจะดีขนาดไหนวะ อืม เพิ่ม lucky ใช่ไหม มีวิธีเร็วกว่านี้แม่แบบว่าเราไม่ต้องกดอะไรพวกเนี้ย อ่ะ โอเค อืม เอาที่กล่อง gift แยะ เฮ้ย ปลาอยู่ไหน <laughs> ปลาที่พี่ตามหาอยู่ไหนวะ ฮัลโหล อันนี้เป็นเหยื่อที่พี่เพิ่งได้มาไม่นานนี้ทุกคน ก็คือพี่ อาร์ เอฟ เค ไปสักแป๊บหนึ่ง พี่ได้เหยื่อ Black Hole มา strength คูณห้า แล้วก็ speed คูณสาม แล้วก็ lucky คูณสองร้อยเลยเหรอ โอ้โคตรดี อ่ะ ลองใช้ดูสิ อืม ขอให้มันได้ปลานะ เอาเอาบันไลแหละ โอเค อ่ะ อืม ได้เลยเอ่ย เบ็ด หรือ ได้แหละ ได้ snipe มาทุกคน สามจุดสี่ กิโลเหรอ แล้วเราก็สามารถขายได้ใช่ไหมอ่ะ ลองขายดู เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ โอเค แล้วเราซื้อเบ็ดตรงไหนอะซื้อเบ็ด หืม เบ็ดแรกคือราคาหนึ่งร้อย ส่วนเบ็ดที่สองคือ golden คือราคาสามร้อยเหรอ แล้วก็ diamond คือเก้าร้อยห้าสิบ งั้นเดี๋ยววันนี้พี่เล่นถึงเออเบ็ด diamond ก่อนแล้วกัน เพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่ทุกคน อ่ะ ซื้อมาเหยื่ออันนี้คือราคายี่สิบห้า งั้นพี่ซื้ออ่ะสักหนึ่งอันแล้วกัน แล้วก็น้ำยา boost อ่า โอเคซื้อไม่ได้ อืมอ่ะ ตกต่อ วันนี้มันต้องได้ของดีสิวะ อันนี้มีสอง point เออ อัพ luck แล้วกัน แล้วก็ speed หนึ่งอืม อืม ได้ปูมาหนึ่งในสาม พี่ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อหน่อยแล้วกันเหยื่อที่พี่เพิ่งซื้อมาก็คือแอปเปิลใช่ไหมอ่ะ ลองใช้ดู อืม อ่ะโอเคของดีหน่อยเร็วเฮ้ยปลาอะไรอะกระพงเหรอ หนึ่งในสิบหกไงเฮ้ยราคาอะไรอะ น่าสนใจไปเฮ้ยหนักเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งกิโล what หนึ่งกิโล เฮ้ย ถูกเกิน อ่ะลองขายสิ ได้มายี่สิบกับสามสิบเอ้ยเมื่อกี้ที่พี่ตกได้ปลาไหลก็คือเออราคามันสูงสุดเลยดิราคาโอ้โหหนึ่งในหนึ่งในสองร้อยห้าสิบหรอ โอ้โอเคเจ้า Blobfish คือระดับ epic หนึ่งในห้าร้อยสิบสองโอ้โหเว้ยยาวๆทุกคนตกทั้งวันทั้งคืนนะวันเนี้ยอะ ซื้อเหยื่อหน่อยครับพี่ที่ราคาแพงสุดคือนุกเหรอ Black Hole ทุกคนราคาเออห้าแสนอุ้ยแพงมากซื้อเหยื่อหน่อยหนึ่งสองโอเค พี่มีกล่อง gift อยู่ประมาณสี่อันอ่ะขอ Black Hole ได้ไหมโอเคเหยื่อแอปเปิลสี่ ขอหน่อยเร็ว ของดี มันสามารถรวมกล่อง gift แบบปกติรวมเป็นเออกล่องที่ใหญ่ขึ้นได้ใช่ไหมเฮ้ยเบ็ดอืมโอเคโอเค ขอเบ็ดใหม่ได้ไหมอ่ะ ถ้าได้เบ็ดใหม่จะดีมากเลยนะ เบ็ดหน่อยเร็ว เบ็ด เบ็ด ดูแอปเปิล อ่ะกล่องสุดท้าย โอเคเหยื่อได้เหยื่อ gift มาประมาณสิบห้าแล้วก็ gift อยู่ประมาณห้าทุกคนอ่างั้นที่พี่ลองใช้นี่หน่อยละกันคูณ lucky คือ หนึ่งจุดหกหรอน่าสนใจฮะไอเด็ดๆอะไรแหละ เฮ้ยหนึ่งในสิบโอ้ปลาเป้าเหยื่อองุ่นในน้องปลามันชอบกินองุ่นมาวะ อ่ะฮะ ไอ้ที่กล่อง gift แก โอเคปู อือเฮ้ยได้ปูเย้ว อ่ะฮะเฮ้ยอะไรอ่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอ้น้องโอ้โห Blobfish Blobfish ว้าวโอเคภารกิจเราสำเร็จแล้วทุกคน <laughs> นี่จะเราจบคลิปได้เลยนะ Blobfish เด้อเนี่ยเขาดูสิ Blobfish คือแปดสิบหกกิโลทุกคนโอ้โหโอเคไอ้น้องราคาเท่าไหร่เขาขายหน่อยเขาแพงๆนะ ราคาอู้สองร้อยหรอ โอเคเอ้ยสามร้อยละอืมซื้อเบ็ดเลย เบ็ดใหม่ ขอเบ็ดทองหน่อยทองเบ็ดทองอ่ะ อืมแล้วก็รู้สึกว่าตรงนู้นมันจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสใช่ไหมทุกคนคือเราต้องนั่งเรือไปหรือว่าว่ายน้ำไปก็ได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่เออไปตรงนะ อ่าอัพ lucky อ่ะเพิ่มงั้นเดี๋ยวพี่ว่ายน้ำไปแล้วกันอืมโอเคอีเวนต์คริสต์มาสอ่ะฮะจริงๆภารกิจของพี่คือพี่จะลองเก็บเออปลาทุกตัวในโซนแรกนะแต่ว่าพี่ก็ได้เจ้า Blobfish มาแล้วอ่ะลองตกในอีเวนต์นี่เลยกันอืมอะไรให้ทำบ้างครับตรงนี้อันนี้กล่อง gift กดได้ไหมไม่ได้ มีอะไรทำบ้างอ่ะลองตกหน่อยสิ ฮะ ได้หนึ่งในสองร้อยห้าสิบหรอกล้วยเหรอเมื่อกี้ Christmas gift คือ หนึ่งจุดห้ากิโลเฮ้ยแล้วมันขายเท่าไหร่ ลองขายดูสิ ได้อู้หนึ่งร้อยเลยเหรอโอ้ทุกคนทำไมพี่ถึงไปเสียเวลากับเอ่อ area แรกวะไม่เข้าใจเลยวันนี้พี่ว่ายังไงก็ได้ไอ้เบ็ดตกปลา diamond แน่นอนชัวร์ อืม อืมเฮ้ยกูกล่องกิฟ ฮะฮึบ หนึ่งในเจ็ดร้อยเว้ยเรนเดียเท่าไหร่สี่กิโลอ่าเดี๋ยวค่อยไปเออเดี๋ยวค่อยไปนี่แล้วกัน ตกต่อทุกคนมือพี่มันกำลังขึ้นอืมอืมเฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้หนึ่งในเจ็ดพัน <laughs> ถ้าชาร์จห้าสิบกิโลว่ะ ราคาเท่าไหร่ครับพี่ขออนุญาตขาย อืม ราคาคือสองพันโอ้โหไอ้น้อง ซื้อได้แบบตึงๆเลย ไม่ใช่ครับพี่อืมสามพันหรอพี่สามารถซื้อไอ้ข้ามได้เลยเนี่ยอ่างั้นซื้อดีก่อนอืมแล้วก็ amethyst อืมระดับ rare แล้วก็อันต่อไปโอ้โหสามพันแปดหรออืมงั้นพี่ขออนุญาตลองตกแบบ เอ เอฟ เค สักแป๊บนึงนะดูดิว่าเออพี่จะได้เงินมาเท่าไหร่มันสามารถ เอ เอฟ เค ได้ไหมหรือว่าเราต้องเอ่ออัพอัพเกรดอะไรพวกนี้ก่อนอ่ะอ่า strength อ่ะอัพเกรดมาความเร็วอืม อัพเกรดเยอะเลยลองใช้ดู อืม lucky คูณสิบก่อนจบคลิปพี่ขออะไรที่มันเยอะกว่าไอ้เจ้าเออ Star Shark กินได้ไหม อ่ะ อืมโอ้ยโอเค อ่ะฮะ อีกแล้ว อ่ะ ได้แยะ อือหือ เฮ้ยเป็ดหนึ่งในสี่ร้อย เมียที่มันไม่เคยเห็นไหม อ่ะฮะ โอเคโอ้ยได้แต่ starfish นี่มันรู้สึกกันเลี่ยนแล้วเนี่ยขออะไรที่มันแบบแปลกใหม่หน่อยได้ไหม อย่างเช่นแบบเมกาโลดอนอะไรพวกเนี้ยมีไหม อือ อ่ะเฮ้ยโอ้กล่องกิฟปะโถ เป็ด โอ้เป็ดอีกแล้ว พอแล้วอ่ะขายออมาเลยได้หนึ่งพันสองทุกคนอ่ะประมาณนี้งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สุดไม่เป็นไรฮะ